ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ และเกม Line Rangers ซีซั่นที่ สาม นั่นเอง ก็ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะคะ ที่ห่างหายกันไปนานเลยสำหรับเกม Line Ranger นะคะ ก็ไม่ได้มาอัปเดตคลิปกันเลย เพราะว่ายุ่งมาก ยุ่งมากนะคะ ก็ Kukku ทำงานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ มีเวลาน้อยมากค่ะ ช่วงนี้นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้น ก็เลยห่างหายกันไปแต่ว่า จะพยายามอัพบ่อยๆ <laughs> พูดแบบนี้กี่ครั้งแล้ว <laughs> น้องบอกว่าพี่พูดแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ก็ ก็ขอโทษจริงๆนะ แล้วก็จะพยายามกลับมาอัพบ่อยๆขึ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาเล่น อย่างที่เห็นนะ เป็นแก๊งแซลลี่กันเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นแซลลี่ตะลุยด่านนะคะ ในด่านที่ สองร้อยห้าสิบ นั่นเอง ไปดูที่ main stage เลย เพิ่งจะเล่น stage ผ่านไปได้นะคะ stage บนๆนะคะ ก็ แต่วันนี้เนี่ยจะมาเล่นด่านสองร้อยห้าสิบนะคะ ก็มีน้องบอกว่า เมื่อไหร่พี่จะตามทันครับ <laughs> ก็ จะพยายามตามให้ทันจริงๆนะ จริงๆนะ จริงๆ จริงๆ <laughs> ก็นี่นะคะ ตอนนี้วันนี้นะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นในด่านที่ สองร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็ คิดว่าจะอัพคลิปยาวๆเลยนะคะ ก็ อ่า ซีเวตแพลตเนี่ยจะเป็นทีมของแซลลี่นะคะ เพราะฉะนั้นแซลลี่เนี่ยจะเล่นอยู่อีก สาม ด่านเท่านั้นเองนะคะ ส่วน map หน้า Pirate Casino นะคะ เราจะเปลี่ยนทีมนะคะ จะเป็นทีมอะไรเดี๋ยวมาติดตามรอดูกันนะ ส่วนวันนี้ปะ สองร้อยห้าสิบ ลุย เจ้าบราวตัวนี้นะ กูยังได้ไม่ครบเลยนะ ได้ยากได้เย็นเหลือเกิน ถ้าใครไม่ทันสังเกตนะคะ ตอนนี้นะคะ แก๊งแซลลี่เราอะ ครบสิบตัวแล้วนะบอกเลย เฮ้ย เห็นไหมเห็นไหม ครบสิบตัวแล้วนะคะ เพราะว่าวันก่อนเนี่ยกดได้ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ ชื่ออะไรนะ บลัด อะไรสักอย่าง จำไม่ได้ อืม เอาเป็นว่าเพิ่ง เพิ่งกดได้มา แล้วก็ตอนนี้โดน โดนโจมตีฐานนะคะ เพราะฉะนั้น พายุกลับไปก่อน แช่ด้วย ดูไกลๆนิดนึงนะคะ ก็ ยังเป็นตัวเดิมเหมือนเดิมนะคะ ก็มีเพิ่มเข้ามาแค่ตัวนี้เท่านั้นเองนะ มาดูกันว่าเจ้าตัวนี้มันจะช่วยอะไรเราได้ไหม อืมอืมอืมช่วยได้หรือเปล่า ช่วยได้หรือเปล่า แก๊งแซลลี่เนี่ยขาดตัวแทงนะ ถ้ามีตัวแทงเนี่ยน่าจะเลิศ ตอนนี้ใช้ของทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ คือถ้าสมมติว่าไม่ชนะเนี่ย ก็ ก็ตาย <laughs> ใช้ของทุกอย่างแล้วอะ ทำไมมันเก่งจังอะ เฮ้ย เราเหมือนจะพอดันได้อยู่ ดันได้อยู่ตอนนี้นะคะ เอ้ย เข้าบ้านแล้ว เข้าหน้าบ้านแล้ว เป็นไง เป็นไง แซลลี่สู้ๆ ดูแซลลี่ตัวนี้ดีๆนะ ตัวนี้ ตัวนี้ น่ารักอะดูดิ หมุนควงสว่านด้วยนะ เท่เบย อยู่ในช่วง Hurry Up แล้วนะคะ เรายังไม่สามารถเอาชนะได้ แต่ว่า คิดว่าเอาชนะได้แน่นอน เหลือนิดเดียว เหลือนิดเดียว เฮ้ย นี่ขนาดยังไม่ใช่ด่านแดงนะ ทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย นี่ใช้ของจนครบเลยนะคะ level up กันไปเลยทีเดียว เอาน้องบราวน์มา ได้เจมส์ตั้งงั้นน่ะ ผ่านไปเรียบร้อยค่ะสำหรับด่านที่ สองร้อยห้าสิบ นะคะ กับการตะลุยด่านของแก๊งแซลลี่นะ ก็แก๊งแซลลี่ยังอยู่อีกสองด่านเท่านั้น เพราะฉะนั้นช่วยเอาใจช่วยแก๊งแซลลี่กันด้วยนะคะ วันนี้Kukkuต้องลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะคะ คิดว่าคลิปอีกสองคลิปนี้จะตามมาแบบเร็วๆ อาจจะเป็นวันเดียวกัน <laughs> ไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เพราะว่าจะรีบเคลียร์ด่านนี้ให้จบนะคะ แล้วเราแล้วเรานะจะไป เล่นแก๊งใหม่กันนะคะ ก็อยากได้แก๊งอะไรพิมพ์กันมาละกันด้านล่างคลิปนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย